สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูก็จะมาจัดอาหารเหนืออีกเมนูหนึ่งค่ะ วันนี้หนูจะมาทำจอผักกาดค่ะ จอผักกาดแบบว่าไม่ต้องง้อถั่วเน่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ กระดูกซี่โครงหมูนะคะเอามาล้างทำความสะอาด เด็ดผักกาดค่ะ ตักฟองทิ้งนะคะ จากนั้นเราก็มาตำเครื่องค่ะ นี่คือกระเทียมค่ะ ใส่กระเทียม หอมแดงค่ะ จากนั้นก็ใส่กะปิค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ อันนี้คือตุ๋นไว้นานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องค่ะ นี่ ที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวหนูว่าจะเอาน้ำใส่ ล้างครกค่ะ กลิ่นหอมของกะปิค่ะ นี่ค่ะ ความนัวของเราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ตุ๋นไปสักพักก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหนูจะมาปรุงเลยแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ผงนัว ก็รสดีค่ะ มะขามเปียกค่ะ เขาจะออกให้ไหมอ่ะ เดี๋ยว มันเป็นแบบนี้ค่ะ มะขามเปียกค่ะ ใส่พอประมาณก่อนค่ะ ชิม ถ้าขาดเหลืออะไรเราค่อยเติม จากนั้นเราไม่มี คือไม่มีถั่วเน่าเราก็มาใส่นี่ค่ะ อะไรนะ เราก็มาใส่เต้าเจี้ยวค่ะ นี่ค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวแทนค่ะ แทนถั่วเน่าค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็พริกทอดค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย